หากมองหาบ้านเดี่ยวสไตล์มินิมอลมูจิ บรรยากาศดีอยู่สบาย อบอุ่นใกล้ธรรมชาติใกล้ตัวเมืองมากๆ เดินทางสะดวกจากสนามบินมาไม่เกิน 15 นาที ที่นี่เลยน่านฟ้าโฮม ตั้งอยู่ที่บ้านทุ่งขาม ตำบลชัยสถาน อำเภอเมือง จังหวัดน่าน อยู่ห่างจากร้านกาแฟฮาตาเกะคาเฟ่เพียง 300 เมตร ตัวบ้านบนเนื้อที่ 70 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 120 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ วัสดุของตัวบ้านคัดสรรตกแต่งอย่างดี ผนังก่อด้วยอิฐแดง 2 รู กระเบื้องหลังคา SCG รุ่นอดามัส และกระเบื้องปูพื้นเกรด A เรียบง่าย มีห้องโถงและห้องรับแขกที่กว้างขวาง ในส่วนของห้องนอนใหญ่ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์พร้อมเข้าอยู่ไม่ว่าจะเป็นผ้าม่าน เตียงนอน ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง และติดตั้งแอร์ให้เรียบร้อย มีห้องน้ำในตัว ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อม rain shower ทั้ง2ห้อง สุขภัณฑ์ที่นี่เขาใช้คอตโต้และอเมริกันสแตนดาร์ดเท่านั้น สำหรับอีก2ห้องสามารถตกแต่งได้ตามสไตล์ที่คุณชอบ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องทำงาน หรือสายเกมเมอร์ ก็ทำเป็นห้อง stream ได้ พื้นที่กว้างและถ่ายเทอากาศได้ดี วิวห้องเป็นสวนหลังบ้านร่มรื่นสุดๆ ขาดไม่ได้เลยคือห้องครัวที่สะอาดสบายตาและระบายกลิ่นอาหารได้ดี เพราะมีหน้าต่างอยู่รอบๆห้อง พร้อมติดตั้งโคม track light สำหรับสายปาร์ตี้ยามค่ำคืนด้วยนะ พื้นที่สวนหลังบ้านสามารถจอดรถได้ถึง2คัน เพราะเขามีประตูรั้วด้านหลังเข้าออกสะดวกมากๆ
และที่นี่คือบ้านสไตล์มินิมอลมูจิราคาเพียง 2,690,000 บาทค่ะ